เอลโซจ๋า โอ้มาหาหมดเลยเหรอ เรียบร้อยวิ่งป่าไม่ดีแต่ timing เราก็โอเคอยู่ <laughs> ตุ้ม
ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ตี๋ติดปิงนะครับผม <laughs> วันนี้เราจะมาสอนเล่นtulenอีกแล้วนะครับไม่มาสอนเล่นนะเล่นเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยtulenแม่งมาแรงจัดแบบว่าโคตรจะจัดเลยนะ เออแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะครับโอเคนะครับก็เกมนี้ไม่ได้ใส่ skin นะเพื่อความหล่อเท่ปะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลย ก็สำหรับtulenช่วงนี้ก็จะเห็นคลิปtulenบ่อยหน่อยนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้ค่อยไปเล่นกับสาวนะครับเพราะว่าตอนนี้คือจะเอาเมส้มtulenนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ยี่สิบนะ อันดับที่ยี่สิบเหลือแค่สิบอันดับก็เมส้มละ ห่างประมาณ แปดร้อย เจ็ดแปดร้อยแต้มนะครับก็จะเมส้มแล้วก็เดี๋ยวจะรีบขึ้น top สิบให้มันได้ก่อน วันที่สิบ <gasps> ให้มันได้ก่อนวันที่สิบห้านะครับผม อ๋อวันนี้เราก็จะฟาร์มช้าหน่อยนะสำหรับ โดนป่วน โอเค จริงๆถ้าเราโดนป่วนเนี่ยปุ๊บเนี่ย เห็น creep กลางไหมครับ creep กลางแม่งชนละ จริงๆเราไม่ต้องมาตี object ตัวนี้เราไป creep กลางได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าถ้าเราไป creep กลางเลยเนี่ย มันจะโอเคกว่าเราไปเก็บ object ป่าตัวล่างสุดเข้าใจใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร เกมนี้เดี๋ยวเนี่ยมาเล่นเป็นแนวทางแบบนี้ให้ดูต่อ ซื้อรองเท้าเลยนะครับคือtulenถ้าเล่นตำแหน่งป่าค่อนข้างที่จะเดินช้านะ โอ้ ใจเย็นเด้อ เก็บ object ตัวนี้ก่อนนะครับเขาจะสเตย์มังกรอยู่ โอ้โห ได้ปะได้แหละ ลิกเตอร์ขึ้นมา โอ้โห เอลสูก็ขึ้นมา ไม่ <laughs> ใช่เอลสูก็ขึ้นมาสิไอเดี๋ยวนะเขามี carry สองตัวนี่หว่าผมเพิ่งสังเกต เดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มก่อนนะครับ จะเป็นไฮยาเตะเลน off เหรอผมเอ้ยผมไม่ทันได้สังเกตเลยนะเนี่ยอ๋อไฮยาเตะเลน carry และเอลสูเลน off อ๋อโอเคโอเคหรือว่าหรือว่าอะไรวะเอลสูกลางไหมเอลสูกลาง <laughs> กูมึนอะไรเนี่ย เอลสูกลางนี่หว่า คีล่าป่าว่าเป็นคีล่าเวทโอเค โอ้โหผมโคตรเบลอเลยเดี๋ยวนี้คือมันคือแบบมันเล่นหนักไงมันเบลอหมดละ เล่นหนักจนเบลอ ไอ้ไอ้ที่เบลอนี่ไม่ใช่ว่าเล่นหนัก ก่อนหน้านี้คือเล่นหนักจนเบลอแต่ว่าไอ้ที่เบลอเบลอ ไอ้ที่เบลอเบลอเนี่ยคือโอ้ ที่เบลอเบลอนี่คือนอนน้อยครับ ต้องเก็บ object ก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เล่นบนต่อ อืมแต่ buff ไฟไม่เกิดแล้วก็มังกรยังไม่เกิด เดี๋ยวเราไปเดิน เดินมาโซน กลางๆบนๆหน่อย เพราะว่าเราจะได้รอเล่น carry ง่ายหน่อยนะครับ นี่ object เกิดละ คือถ้า object เกิดอันนี้คือเรียกว่า timing ป่าไม่ไม่ค่อยดีละมันเสียละเพราะว่าเราฟาร์มแล้ว object เนี่ยมันไม่เกิด มันไม่เกิดตรงเวลาที่เราจะไปฟาร์มต่อครับมันทำให้ อ่าเขาเรียกว่า timing ในการเล่นป่าค่อนข้างที่จะไม่ดีละ แต่เดี๋ยวเรามาแก้ไขกัน โอ้ no ทันปะ โอเค มีเอลสุมาเวเลส โอ้โห มันมี flicker ว่ะ ช็อตหนึ่งทีโอเค โคตรแรง ตอนนี้เรากำลังเลี้ยง creep ป่าอยู่นะครับคือจะทำให้เรากลับไปฟาร์มแล้ว timing ป่าโอเคเหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้คือ object object ฟ้าเกิดนะครับเดี๋ยวแดงก็จะเกิดใช่ไหมสิบวิเกิดโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นใหม่กันนะครับ ด้วยการไป gank แล้วก็ต้องได้ wave ต้องได้ kill นะครับคือถ้าไม่ได้ kill ก็ควรจะได้เก็บ wave อะ wave creep อะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ อ่ามาทำ object กันใหม่ แบบนี้เลยนะวิธีการแก้อ่า โอ้ skill บดอนโอเคสวยอยู่ ต้องต้องรี โอ้ตายนะ เฮ้ยเอา อันนี้ไปเล่นกลางเสียเองอีกนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ไขได้ใหม่เสมอ ดูเลยนะครับใครทำ object ป่าพังก็ timing ป่าพังนี่ก็ดูวิธีการแก้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ รอเลี้ยง buff ฟ้าให้มันเกิดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลนไปเล่นเลนบนนะครับ ว่าแต่เลนบนได้ป้อมไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเราไปจบมังกรก็ได้นะครับ แล้วก็เรามาทำล่างต่อนะ เอากูทำอะไรเนี่ย เคลียร์ wave ไปเลยนะครับ อ่าโอเค buff ฟ้าใกล้จะเกิดพอเรา buff ฟ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะตีมังกรนะครับแล้วเราจะลงไปเล่นเลน carry ก็คือเลนล่างนะครับที่เขาสลับเลนกัน เปลี่ยนดีกว่า มาปุ๊บ buff ฟ้ายังไม่เกิดเลย ตอนนี้ก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตัวเรายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> มันจะ ulti แล้วก็ flick ดูดชัวร์ไอ้เนี่ย เอลสูอยู่พุ่ม ฟาร์มไปก่อนเลยนะครับ object เกิดก็ฟาร์มไปเพราะว่า timing ป่าเราเสียแล้วเสียอีกอยู่ เอา หมดหมดหมด ถึง ป่าเราจะพังแต่ว่า ก็พยายามเก็บ wave เลนเอาละกันนะครับ เนี่ยเนี่ยมาเคลียร์เลนแยกเลนแยกเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราจะรวยเอง อันนี้จะแปดนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเคลียร์เลนก่อนนะครับ โอ้โหมาหลอดช็อตนี้ เอาแล้วครับช็อตโชว์ช็อตโชว์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว timing ป่าไม่ดีแต่ timing เราก็โอเคอยู่ <laughs> ตุ้ม ก็นะครับอธิบายง่ายๆเลยนะครับวิธีการ วิธีการแก้เกมในการที่แบบ เราฟาร์มเสียระบบหรือว่าเล่นแล้วแบบว่า object มันเกิดไม่ทันเรียกว่า timing ป่ามันไม่ค่อยดีนั่นแหละครับ ก็วิธีการแก้เลยนะครับเราจะเน้นไปทำเลนมากกว่าแล้วก็เน้นเคลียร์ wave เลน tag wave หรือว่า take creep ก็ได้นะครับผม แค่นั้นเลยแล้วก็เล่นเลนทำเลนไปจนกว่า object ป่าจะเกิด ยิ่งถ้ามันเกิดใกล้ๆเวลาไล่เลี่ยกันแล้วเนี่ยโอเคเลยยิ่งดีเลยครับเราจะเริ่มต้นใหม่ในการที่จะไปฟาร์ม แล้วเดี๋ยว timing เราจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะสำหรับ tulen คือแค่วิธีแบบนี้จริงๆนะมันไม่เหมือน assassin ทั่วไปนะสำหรับ tulen คือมันเป็นตัวฟาร์มเร็วจบเร็วอะครับ คือแม่งเป็นตัว snowball ที่โคตรจะน่าเกลียดเลยแผ่นนี้ <laughs> แล้วเป็นตัว ดี พี เอส แบบว่าแท้งไม่ค่อยชอบไม่ใช่ว่าแท้งนะเรียกว่า carry กับ mage ดีกว่าแล้วก็เป็นพวก assassin อ่ะอย่างเช่นพวกนาคอสเลยเป็นต้นพวกเนี้ยเออยิ่งนาคอสออกเป็นสาย damage นะ โคตรมหาพิบัติ เอลโซจ๋า โอ้มาหาหมดเลยเหรอ เรียบร้อย นี่ถ้าเราโดน shutdown นี่ใครได้ shutdown ไปนี่คือรวยเลยนะ <laughs> ได้ shutdown ไปนี่คือรวยจัดเลยนะเนี่ย โอ้มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ปิงปิงปิง กิ้งอะไรแหละจะบอกเพื่อนต้องพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยตะกี้คือช็อตที่เราเรียกเข้าไปเล่นใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่ ping อาจจะได้นะ โอ้โอ้มีคนงัดไปแล้ว <laughs> โอ้โหมารับกันเร็วเกิน เราก็รีบกด ulti ไปหน่อยอ๋อแต่ก็ได้อยู่ที่ว่ามาลัดปิด job แล้วก็โดนปิด job คืน อุ้ย ใจเย็นรูปหล่อ ดาร์กตีโคตรแรงเลย เหลือเอลสูอีกต่างหาก <laughs> ไม่ว่าจะไปตีป้อมซะหน่อย ไม่ต้องรีนะครับสำหรับเซตนี้นะสำหรับใครเล่นtulenเซตนี้คือไม่ต้องรีนะครับ เล่นต่อเลยนะ เดี๋ยวมันจะดูดเลือดเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดูคือเราไม่ต้องรีไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นหยอกหยอกต้องทำอยู่แต่ไม่ต้องรี เราจะใช้ skill หนึ่งดูดเลือดได้ประมาณสามร้อยนะครับ แล้วก็ skill สองจะประมาณสองร้อยกว่าส่วน passive สายฟ้าข้างตัวเราเนี่ยก็จะประมาณร้อย เนี่ยครับประมาณร้อย เห็นไหมไม่ต้องรีนะครับเล่นก่อนแล้วก็ทำ timing ทำเกมไปเรื่อยๆอันนี้เราก็จะจัดเซต damage เอ้ยไม่ใช่จัดเซตป้องกันตัวไว้ <laughs> เขาเรียกว่าเซตป้องกันตัวเซตเหนียว เซตเหนียวครับเซตเหนียว โอ้วางแถบท่วมเลย ตอนนี้เรามีแช่แข็งอยู่นะครับเล่นได้เลยนะ ทำไมเอลโซมันจี๊ดจ๊าดจังวะเนี่ย <laughs> flicker เลยอ่าเรียบร้อย <laughs> ดึงไหมอ่ะเจ้ย เสียตูด ลิกเตอร์อยู่บนนะครับน่าจะกำลังกลับมาเคลียร์ เดินโยกๆหน่อยนะจะได้ไม่ต้องเป็นเป้านิ่ง มันดึงโดนนะครับ ตีป้อมไปเลยนะครับใช้ skill แล้วก็ตีป้อมนี่มันจะตีแรงอารมณ์ของฟาร์มก็จะเป็น สิ่งเดียวกันกับอโพคาลิปอะครับ โอ้โหจบเลย <laughs> โอเคครับเป็นไงบ้างครับคร่าวๆการแก้เกมในการเดินป่าพลาดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้าเลยนะครับ